Buses, his officials said, will be made an executive order today, 10 executive orders to fight the coronavirus pandemic.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ลดเสียงทีวีก่อนนะคะ
Well, in the past hour, the US infectious diseases expert Anthony Fauci has been addressing the World Health Organization.
วันนี้นะคะ คุณแม่ก็
President Joe
กำลังจะรีดผ้านะคะทุกคนค่ะ วันนี้คุณแม่ก็
news agency.
รีดผ้าที่ห้อง conservatory room นะคะ แล้วก็ดูหิมะนะคะ หิมะกำลังจะเริ่มตกเลยนะคะทุกคนค่ะ สามีก็ดูดฝุ่นอยู่ข้างในห้องครัวนะคะ คือแบบว่าเขาก็กวนคุณแม่นะคะ คือแบบคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยจะรีดผ้าแล้วก็จะอัดวิดีโอไปด้วยเนาะ เพราะว่าคุณแม่อยากให้เพื่อนๆเห็นแบบว่า snow มันตกข้างหลังอะค่ะ ค่ะ ก็แล้วคุณแม่ก็ฟังข่าวไปด้วยนะคะ ดูข่าวเรื่องโรงเรียนนะคะว่าจะยังไงจะได้เปิดหรือเปล่านะคะ คือ กลัวโรงเรียนเขาจะ
Heroically this past year
คือจริงๆเนี่ยโรงเรียนนะคะจะเปิดประมาณวันที่ 22 กุมภาเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าไวรัสเนี่ยมันก็ยัง spread อยู่เนาะก็ ยังไม่รู้ยังไงนะคะ ว่าจะได้เปิดหรือเปล่า คือจริงๆเนี่ยแฮร์รี่เขาก็ไปโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปโรงเรียนเนาะแต่ว่า คือถ้าเกิดว่าโรงเรียนเปิดเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณแม่เนี่ยก็จะได้มีโอกาสกลับไปทำงานใช่ไหมคะก็จะได้มีรายได้เนาะ
To this
<laughs> ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็ทำแต่งานบ้านจนแบบว่าคุณแม่ก็เบื่อแล้วเราก็อยากมีเงินเนาะอืมค่ะ
in the state of Washington.
เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ furlough ด้วยนะคะ
In my country and around the world, we have surpassed 90 million cases,
รีดผ้าไปนะคะรีดผ้าไปแล้วก็ชวน
that
เมาส์มอยไปเนาะค่ะ อันนี้นะคะอยู่ห้องคอนเสิร์ตคุณแม่ใส่เสื้อโค้ทอันนี้จริงๆเสื้อนี้มันสำหรับออกไปข้างนอกนะคะแต่ว่าคุณแม่มารีดผ้าที่ห้อง conservatory room แล้วก็เนื่องจากว่าห้องนี้มันเป็นห้องกระจกเนาะแล้วอากาศมันจะเย็นนะคะแล้ววันนี้พ่อแฮร์รี่เขาเปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างด้วยนะคะเพื่อที่ว่าให้
The US is
เวลาเรารีดผ้าอย่างเงี้ยมันมี steam ออกมาใช่ไหมคะมันเป็นไอน้ำเนาะแล้วมันก็จะเป็นไอ condensate มันก็จะไป ไอเป็นไอน้ำไปเกาะบนข้างบนที่ขอบกระจกอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบว่า
World Health Organization, and the WHO is
มันก็ไม่ดีอะเนาะ ค่ะเขาก็เลย
leading on many initiatives to bring together technical advice to support countries in
อยากให้ แบบว่า ให้ไล่อากาศเงี้ยค่ะให้ความร้อนมันได้แบบว่าระบายออกไปข้างนอกนะคะมันจะได้ไม่เป็นไออยู่ข้างในนี้
So,
ก็เลยเนี่ยค่ะคุณแม่ก็เลยใส่เสื้อโค้ทแล้วก็มา
To this global team, how do you deal with differing expectations, including cultural expectations
ยืน รีดผ้า อยู่ นี่นะคะ เนี่ยหิมะมันก็ตกจริงมันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะตกเมื่อคืนแบบแต่มันไม่ได้ตกเยอะนะคะ
concerns
ตอนที่ไปส่งแฮร์รี่วันนี้นี่ยังไม่ได้ตกเลย
Vaccines are really one of the
หิมะยังไม่ตกเลยนะคะ
good news that we've had
ดีนะมันไม่ตกตอนที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่งั้นนี่คุณแม่นี่คือแบบว่า
have going forward.
โอ้ยทุลักทุเล
So
นะคะเวลาแบบว่าเดินไปโรงเรียนอ่ะ
I think it's really
ถ้าเกิดว่า
we are able to use this tool as effectively as possible across all populations, across different countries, because
สภาพอากาศอย่างเงี้ยค่ะ
This is a global pandemic, so it will really take
เนี่ยค่ะชีวิตแม่บ้านเนาะที่อังกฤษนะคะ ก็
these vaccines effectively.
ทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวนะคะ จริงๆถ้า ไม่ได้ล็อกดาวน์เนี่ยก็ ไปทำงานด้วยนะคะ ค่ะ วันละ3 ชั่วโมง ก็พอมีรายได้ซื้ออาหารไทยนะคะค่ะ ไว้แบบค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรบกวนสามีเนาะแต่เนื่องจากช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์นะคะ ก็
Acceleration in the weeks to come.
เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ไปทำงานก็ ทำแต่งานบ้านไปนะคะ เบื่อไหมมันก็ ถามว่าเบื่อไหมก็มันก็เบื่อนะคะ
Fewer people two doses and how that
แต่ว่าเราก็เนี่ยค่ะหาอะไรทำไปนะคะ อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อนๆดูเนาะ
effectiveness of these varying approaches, depending, of course, on supply of vaccination, because there are concerns and
โอเค เมื่อวานนะคะ ไม่ใช่เมื่อวาน วันก่อนนะคะ คุณแม่เล่าถึง
vaccines comes through.
เล่าเกี่ยวกับค่าอะไรนะค่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ การ ค่าใช้จ่ายค่า council tax ใช่ไหมคะ ว่าเหมือนเราจ่ายให้กับเขตอะไรเงี้ยที่เขามาเก็บขยะ แล้วก็มาเก็บขยะแล้วก็ เหมือนเป็นเงินแบบบำรุงอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับสาธารณะถนนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดบ้านเนาะที่เขาเก็บค่าธรรมเนียมค่ะ แต่อันนั้นเนี่ยคือมันจะไม่เกี่ยวปีนึงเนี่ยหลังเนี่ยมันตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ แต่มันจะไม่เกี่ยวค่ะไม่ได้รวมพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
Variants on vaccination
ก็ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยก็จะเป็นต่างหากนะคะ ค่าไฟที่เนี่ยก็แพงนะคะ ค่าไฟค่าน้ำแพง โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องทำความร้อนเนาะไอ้เครื่องทำความร้อนเขาจะเรียกว่า radiator ใช่ไหมคะ อย่างถ้าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนๆใช่ไหมคะ เดือนพฤษภาเดือนเมษาอะไรเงี้ย ค่าไฟก็จะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้แอร์ใช้พัดลมใช้อะไรอย่างนี้เยอะใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยคือหน้าหนาวเนี่ยก็คือ เขาจะใช้ฮีตเตอร์เยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าไฟเนี่ยมันก็จะแพงนะคะค่ะ
Seems to work against
ก็แต่ถ้าสำหรับบ้านไหนที่แบบว่าใช้เป็นแก๊สอะไรเงี้ยมันก็จะถูกกว่าหน่อยนะคะ ถ้าใช้เป็นระบบที่เป็นไฟฟ้าหมดเนี่ยก็จะแพงมากๆนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยนะ อย่างค่าน้ำเนี่ยค่ะ ค่าน้ำเนี่ยคือ
variants emerging.
ค่าน้ำก็แพงเหมือนกันนะคะค่ะ คือทุกอย่างแพงหมดอะไรที่เป็น
Quite quickly if we do need to do that.
ค่าใช้จ่ายที่เป็นเขาเรียกอะไรพวกค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ยอาหารท้องถิ่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงนะคะ แต่ว่าค่าพวกเกี่ยวกับ บำรุงค่าบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันแพงเนาะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ปิดประตูนะห้อง conservatory เพราะว่าอันนี้เราเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดประตูไอ้ห้อง conservatory ใช่ไหมคะเพื่อที่จะไล่อากาศให้ความร้อนมันออกไปข้างนอกไม่ให้เกิดความชื้นอยู่เนี่ยไม่ให้มันเป็น ไอของเตารีดเนี่ยมัน เขาเรียกไง มันทำให้แบบน้ำเกาะอยู่ในตามขอบของกระจกอะค่ะค่ะ มันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการขึ้นราอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็ปิดเพราะว่าต้องปิดกระจกจากข้างในห้องครัวที่จะออกมา
Effort to shift the tone in Washington.
conservatory room นะคะ เพราะว่าไม่ให้ความร้อนเนี่ยจากข้างในเนี่ย
He really focused on
มันออกมาค่ะ ไม่งั้นความร้อนเนี่ยมันก็จะออกมา
bringing forth unity, but at the same time, he was sort of acknowledging
มันก็จะเปลือง นะคะ มันก็เหมือนหลักการ เดียวกับเราเปิดแอร์แล้วเปิดประตูนั่นแหละค่ะ
what went before.
ถ้าเราเปิดแอร์ ในห้องเนาะแล้วเราเปิดประตูทิ้งไว้อะอย่าง
He talked about
เงี้ยมันก็เปลืองใช่ไหมคะค่ะ
civil war in the country. He talked about how
เปลืองค่า ไฟ
red is pitted against blue. And it's very interesting.
ก็ที่เนี่ยนะคะ
You had him
ก็ที่นี่นะ คะ
sort of talking about trying to go back to an era where
ค่าน้ำค่า ไฟเนี่ยจะจ่ายเนี่ย เขาจะจ่ายกัน
politicians of different parties actually negotiated with each other and
3 เดือนครั้งหนึ่งนะ คะ ค่ะ 3 เดือน จ่าย ที
tried to pass legislation instead of basically screaming at each other
ก็ แพงเหมือนกันนะคะ เดือนหนึ่งก็ ตก100 กว่าค่ะอะไรอย่างเงี้
on social media. The one thing that was perhaps curious about it was that he didn't
ยค่ะค่ะ ตกร้อย เฉลี่ยแล้วนะ คะ
make any mention of Donald Trump in the entire address.
เฉลี่ยแล้วประมาณ ครั้งก่อนนู้นนะคะ จ่าย ไป 66 นะคะแต่รอบนี้น่าจะ
Notably, yes, but he talked about sometimes we be left behind, other times we might be asking for help,
เป็น 100 อยู่อะค่ะ <laughs> เพราะ ว่ามันเข้า หน้าหนาวแล้วอะค่ะ
and that very much linked to his reaching out to the rest of the world, didn't it, and trying to
ก็เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ
re-establish relationships and alliances. Yeah, that's definitely a theme.
โอ้ snow แบบว่า
Before, when he was vice president and even when he served in the U.S.
ดูนะคะ ดูข้าง หลังคุณแม่นะคะ snow แบบมัน กำลังตกข้าง
Senate, this was one of his main
หลังบ้านนะ คะ
areas of focus was foreign relations,
อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
international alliances.
อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
You would see him over and over again at these NATO conferences, for example. And this was something that the Trump administration really not just ignored, because I think sometimes Republican administrations have downplayed those a little bit, but it seemed like there was an effort to provoke American allies. And that was something that I think the
อันนี้ฝนมัน ตกแบบว่าติดกัน3วันแล้วนะคะเพื่อนๆ
establishment, the foreign policy establishment in Washington really
ฝนมันตกกัน แบบติดกัน3 วันแล้ววันนี้ก็
reacted negatively against.
ฝนตกแล้วก็เนี่ยค่ะ
And it's quite clear
อากาศเย็นด้วยมันก็ เป็น snow อย่างนี้
that Biden's going to try to set a different tone there as he takes his first few steps.
นะคะ
But his focus undeniably must be domestic in terms of priorities. Just before we came to you, Tish, I was looking at the latest copy coming from Washington saying that Biden will sign
เดี๋ยวพรุ่ง นี้ คุณย่านะ คะจะมาที่ บ้านก็เลย
10 executive orders today to fight the coronavirus pandemic, including directing vaccines be used to help reopen schools and make it mandatory that people wear masks on planes, public
คุณแม่ยัง จะพยายามรีดผ้า2 ตะกร้าเนี่ยให้ หมดนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณย่าแบบมาเห็นอะไรอย่างเงี้ย บางที เวลาย่าเห็นเขาก็จะมาช่วย พับช่วยอะไรนะคะเราก็เกรงใจ เขานะคะ คือ จริงๆเนี่ยล็อกดาวน์เนี่ยเราก็ไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ
etc. I mean, we
แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณย่าเนี่ยก็แกอยู่คนเดียวนะคะ
presidency that
แกอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็
science was overrated
คือแกเป็นเขาเรียกไง
times, and not a lot of value was placed on what
เป็น bubble กับเราอะค่ะก็เลย แกก็เลยอาจจะ มานะคะ พรุ่งนี้
saying several times.
คุณแม่ก็ เลย
So how difficult do you think it is going to be for Joe Biden to basically
อาจจะมาหาแฮร์ รี่อะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยต้องเนี่ยค่ะรีดผ้า
change that mindset amongst some Americans that,
ทำอะไรงาน บ้านให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
masks will be required,
บ้านช่องจะได้เรียบร้อยค่ะ
that they should get a vaccination when it's available, and so on?
เนี่ยค่ะ แม่บ้านอังกฤษนะคะ ไม่ได้สบายนะคะทุกคนค่ะ มีงาน <laughs> ให้ทำเยอะแยะตลอดนะคะ ไม่ว่าจะขัดห้องน้ำนะคะ ดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
Of leadership in this area.
<laughs> ทำได้หมดทุกอย่างนะคะ
The administration, perhaps 6 to 9 months Essentially gave up on informing the public
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยว
about the state of the pandemic.
คุณแม่จะรีบรีดผ้าให้เสร็จดีกว่านะคะ แล้วก็
Briefings at the White House about the coronavirus response that basically
ยังไงนะ คะ ก็ช่วงนี้นะคะที่เมืองไทยนะคะคือที่นี่อากาศ เป็นอย่างนี้นะคะ
went off the rails with bizarre comments by the president and
ทุกคนต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะ เพราะว่า
regularly fighting publicly with the health professionals that were put out to brief us.
เนาะไอ้โค วิดอะค่ะมันก็ระบาดนะคะค่ะ แล้วก็ยังไง อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปคุณแม่นะคะ
And the White House has already signaled that they're going to come back
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
and start having regular daily briefings on the state of the pandemic and the state of the response.
ให้คุณแม่ไหมในอังกฤษนะ คะ Mommy Mai in England ด้วยนะคะ โอเคค่ะ
So I think they're going to start now updating about that information, and maybe people will get used to it, although it's pretty clear that there's going to be some folks that are sort of going to refuse to comply and may refuse to comply specifically because the information's coming.
วัน นี้เดี๋ยวขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊าย บายค่ะ บ๊ายบายค่ะ